สวัสดีครับทุกท่านนะผมผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกมมือถือ Flash Party นะครับเป็นเกมแนว Action Battle เออ พี พี หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมนะครับผมก็ เป็นแนวแบบต่อสู้นั่นแหละนะครับผมวัดกันไปเลยนะอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับผม นี่เข้าไปเลยนะครับ Matching นะครับผม ก็จะมีตัวเกมมีมันยังเป็นอันนี้อยู่มั้ง ทดลองก่อนเปิด เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ ประมาณนี้ ภาพก็เออดูสดใสดีนะครับผม <coughs> เจอกับคนเลยนะไม่น่าจะได้เจอกับคอมหรอกนี่ครับผมเฮ้ยใจเย็นดิ อัดครับให้เขาลงครับผมหรือให้เขาแพ้นะครับก็จะมีปุ่มโจมตีกระโดดแล้วก็ปุ่มท่า หืมอะอะไรอะไรโอ้ยโดนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น หืมต่อยเข้าให้ โดดแล้วเอออ่าเรียบร้อยครับถ้าเราเป็นอย่างนี้เราล่วงครับผม ก็ต้อง ต่อยให้เขากระเด็นครับแบบนี้ อืมนี่แบบนี้ เอาดีเข้ามาเข้ามา เอาไม่ยา no เราก็ดันไปนี่ครับผม เราก็ดันล่วงไปเองน่าบอกที่สุด นี่ อะไร อืมผิด มาสิครับ มาดิครับ รอเล็งอยู่แล้วครับผมมาดิครับ มาแห่ อ่าเกือบหล่น ตอนกระพริบเราต้องโดดนะครับผมโดดหลบมาดิอะไรอะไรสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะประมาณว่าถ้าเปอร์เซ็นต์เราเยอะๆเนี่ยมันจะแบบมันจะมันจะมันจะแพ้ มันจะปลิวไกลครับผม ไม่หลบละจ้าไอ้หนู นี่เรา เอ้ย ชิบหายแล้ว อืม มาดิ โอ้โหเกือบอ้าวหลุดเองครับผมทางนี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่เรา เอ้าพี่น้องเกือบล่วงโดดหนีก่อน นี่เรา ต่อยไปดีครับ เรียบร้อยครับผมถ้าเป็นแบบนี้ <laughs> อ่ะประมาณนี้เก็บทำให้เขาแบบหล่นลงไปด้านล่างนั่นแหละ เออนะครับประมาณนี้ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ครับช่างมัน ง่ายไหมเออนะครับตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรยาก ก็ยากสู้กันนี่แหละนะครับผม โอเคระบบอื่นก็มี อ่าพวก เทรนนิ่งนะครับอาจจะแบบ สอนเทคนิคนู่นนั่นนี่ต่างๆนะที่ที่ที่ผม ที่ผมไม่รู้นะฮะก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับอันนี้อะไรวะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ แล้วแต่เลยนะจ๊ะ มีในเรื่องของ เนี่ย ก็ประวัตินะครับว่าเรา เล่นอะไรยังไงมานะครับผมแล้วก็มีโซเชียลก็ระบบเพื่อนนั่นแหละ นะครับผมซึ่ง search หาเพื่อน นี่ได้เลย ก็พิมพ์ชื่อไป อะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วน ด้านนี้จะเป็นการรับ item ครับผม ถ้ามันถึงเราก็รับได้เลยก็รับของขวัญเอ้ยเขารับของรางวัลมาแล้วก็ฮีโร่ครับผมตอนนี้มีอยู่แค่นี้ นะจ๊ะความสามารถก็จะไม่เหมือนกัน ชุบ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  ประมาณนี้เอ้น้องคนนี้น่ารักจริงเชียวกดกินโฟเข้าไปครับผมทำการอัปเกรด อ้าว ไม่ใช่สิ กด select นะอัปเกรดตรงนี้ ตรงไหนวะอ่ะอันนี้เป็น skill ครับผมอ๋อมีบอก skill ด้วยว่ะ เราก็ไม่รู้ กดลง อ๋อ โอเคมันใช้ได้สองแบบครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวลองไปลองดูอีกทีดีกว่า อืมอัปเกรดตรงนี้เออ ปึ๊บเลเวลสองไว้ มีไหม อัปเกรดสุดไว้ไม่ได้นะต้องต้องเก็บอันนี้มานะครับ โอเคมีอะไรอีก emotion ไม่มีอะไรมากแล้วก็ party น่าจะเป็น costume มากกว่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลยมี shop ด้วยเออเอางี้ละกัน มี ranking ด้วยนะครับโอ้ เป็นหมื่นกันเลยทีเดียว rank หนึ่งเรายังโหด นะครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นเงิน เอ้าได้ตัวละครนี่ มันไม่ใช่เงินนะครับผมมันเป็นของรางวัลที่เราควรจะต้องได้นี่หว่า นะครับได้อีกหนึ่งฮีโร่ครับผมตอนนี้ โอเค เงิน มีอะไรอีก Star Pass อ๋อนี่เป็น Star Pass นะครับ แล้วของขวัญล่ะเฮ้ยไม่ใช่ แล้วพวก ร้านค้าอยู่ไหนวะ ชึบไม่เป็นไรครับไปดู option กันก่อนแล้วกัน Setting ครับผมนี่ก็มีแค่นี้ ครับผมกราฟิกนะครับระดับ โหดแล้วนะครับ ประมาณนี้ เอ้ามีไทยด้วยนี่ บ้าบอ อ่ะไม่ช่างมันเล่นภาษาอังกฤษแล้วกันครับผม <laughs> ไทยก็มี นะครับโอเค เมื่อกี้เขาบอกให้เข้าที่ฮีโร่ใช่ไหมก็เปลี่ยนตัวละครเล่นได้ นะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่ชอบนะแต่เราตอนนี้เลเวลสองแล้วไง ไปครับไปสักหนึ่งแมตช์โชว์ไปสักหนึ่งเทนี่ มาเลย มาละฮะ โดดหลบสิครับ ท่านผู้ชมต่อยเข้าไป เฮ้ย โดน power geyser ว่ะ ยา เกาะทัน อือหือ เรียบร้อย ได้ ได้เสีย ได้เสีย ไอ้หนู ได้เสีย ได้เสีย มาดิ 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 มา เออ มา มา จะใช้ท่าสักหน่อย เอ๊ะ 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 หลบก่อน ได้เสียครับผม ไม่ทันแล้ว เป็นไง เรียบร้อยฮะ เป็นไง <laughs> โดดลบครับผม ไป จนกว่าอันนี้จะหมด Power Geyser ใส่ เรียบร้อยดีครับ นี่เรา มา มาดิครับ นี่ <laughs> ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็อยู่ที่ความชำนาญเนาะ จริงๆผมก็มั่วเอานะครับ เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ คอมโบคอมโบ โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไปลองเล่นกันดูนะ ใครชอบแนวนี้จัดไปครับผม ภาษาไทยก็มี แต่ไม่ได้สังเกต นะจ๊ะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม